สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาเปิดกล่องสุ่มนะคะ ในแต่ละร้านนะคะ ซึ่งพี่นะคะก็เลือกมาทั้งหมด สามร้านนะคะ ในราคากล่องละ หนึ่ง บาทนะคะ ด้วยงบ สิบสอง บาทนะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันได้เลยนะ เรามาดูร้านแรกกันนะคะ ที่เราไปซื้อมานะ เลื่อนมาเลย อ่า นี่นะคะ ร้านแรกนะคะก็จะชื่อกล่องสุ่มมัสเมลโล่นะคะ ราคา หนึ่ง บาท ซึ่งพี่นะคะก็เลือกพี่ก็เลือกมาตามรายละเอียดในนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องแรกกันนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นเดรสนะคะ สีแดงนะคะ เพิ่งเข้าใหม่นะคะ ในเกมเลยนะ ราคา สี่พัน เหรียญนะคะ ซึ่งถือว่าแค่กล่องแรกก็คุ้มมากเลยนะคะ กับราคา หนึ่ง บาทนะคะทุกคน อ่ะ มันคุ้มจริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกล่องต่อไปกันเลยนะคะ อ่ะ กล่องนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ ในราคา สองพัน นะคะ ถือว่าคุ้มนะ เดี๋ยวดูกล่องต่อไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเดรสอีกแล้วนะคะ กล่องที่สามผ่านไปแล้วนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคะ เพิ่งมาใหม่เหมือนกันนะ กระโปรง เดี๋ยวจะเปิดกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าแบบได้อะไรบ้างนะคะ ในแต่ละกล่องสุ่มนะ อันนี้ก็จะเป็นต่างหูนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมินิเดรสนะคะ มินิเดรส อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าน้องหมีนะคะ น่ารักนะคะ อันนี้ก็รองเท้าน้องหมีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นทรงผมค่ะ ทรงผมในราคา หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องต่อไปกันเลยนะคะ อ่า เป็นของแถมนะคะ จากทางร้านนะ แถมเยอะมากเลยนะคะ ร้านนี้ ขอบคุณของแถมจากร้านที่หนึ่งด้วยนะคะ แถมจุกๆไปเลยค่ะ <laughs> ทุกคนลองไปซื้อกันได้นะคะ ร้านแรกก็จบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านที่สองกันเลยนะคะ อ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเปิดร้านที่สองกันนะคะ เนี่ยร้านที่สองก็จะเป็นเสื้อนะคะ ในราคา สองพัน นะคะ ซึ่งคุ้ม เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องที่สองกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นเสื้ออีกแล้วนะคะอันนี้ กล่องที่สามค่ะ เปิดไปเรื่อยๆเลยนะคะ กระเป๋านะคะ คุ้มมากเลยนะคะ กระเป๋าในราคา สามพัน นะคะ คุ้มนะคะ กล่องที่สี่ก็จะเป็นหน้านะคะ เมคอัพนะคะทุกคน อีกกล่องก็เป็นชุดเดรสนะคะ ในราคา สองพัน เหรียญนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องสุดท้ายกันเลยค่ะ กล่องสุดท้ายนะคะ ของแถมจากทางร้านนะคะ ขอบคุณของแถมจากทางร้านที่สองด้วยนะคะ กันไปแล้วนะคะกับสองร้านนะคะ เหลือร้านสุดท้ายนะคะ ท้ายสุดของวันนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดร้านต่อไปกันเลยนะคะ ร้านสุดท้ายนะ กล่องแรกนะคะ ก็เป็นเสื้อจากทางร้านนะคะ ในราคา พันห้าร้อย นะคะ นี่สวยๆนะคะ เสื้อ อ่า ต่อไปนะคะก็เป็นชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสนะทุกคน กล่องที่สอง ต่อไปเราไปดูกล่องที่สามกันเลยค่ะ กล่องที่สามก็เป็นทรงผมนะคะ จากทางร้านนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เมื่อกี้ลืมอธิบายไปนะคะ กล่องสุ่มร้านที่สามนะคะ เป็นกล่องสุ่มเดลี่นะคะ เป็นเซตนะคะ แบบให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเลือกกล่องสุ่มอะไรบ้างนะคะแอนเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ในกล่องต่อไปนะ อันนี้เป็นรองเท้านะคะ ราคาพันหกนะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องสุดท้ายกันนะคะ เป็นของแถมจากทางร้านนะคะ อันนี้ขอบคุณของแถมจากร้านสุดท้ายด้วยนะคะ อ่า เป็นไงกันบ้างคะสำหรับกล่องสุ่มในแต่ละร้านนะคะ มีที่แบบว่าชอบกันบ้างไหม คุ้มนะคะในแต่ละร้าน ถ้าทุกคนชอบนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะพิกัดแต่ละร้านให้ทุกคนนะคะ ในท้ายคลิปเลยนะ ทุกคนลองไปซื้อแล้วก็ไปดูกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย